เรากลับมาใน map Sword Warrior นะฮะ ยังจำแบบนี้กันได้หรือเปล่าครับ ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเลย คือมีอัปเดตนะฮะ เป็นอัปเดตที่เป็นเจ้า Titan Cinema Man นี่แหละ ซ้ายมือของเรานะฮะ ตอนนี้เจ้า Titan ที วี Man นะครับ อันนี้คือตัวเก่า อัปเดตมารอบนี้เป็นตัวใหม่ที่อัปเกรดมาแล้วนะฮะ ฮีโร่ใหม่ Gingerbread เอาแล้วไททันล่ะ ไททันอยู่ไหน ไททันไม่น่าจะเกี่ยวกับคริสต์มาส ไททันที่เรามีคือตัวนี้ แล้วตัวใหม่คือ อ๋อ อันนี้ โฟร์ เค เลยเหรอ <laughs> คมชัดระดับ โฟร์ เค อ่า รับจาก Memory Memory คืออะไร โอ้ อัปเดตมาเยอะเลยอะไม่ได้เข้ามาเล่นเลย Camera Woman เออ ปอมนี่ก็เห็นอยู่ฮะ ตอนนั้นที่อัปเดตมาแต่ไม่ได้เข้ามาเล่นนะครับ น่าจะรับไม่ได้แล้วมั้ง อันนี้เป็นอีเวนต์ อ๋อ นี่ Memory Memory of Event อ่ะฮะ อันนี้เรามีครบหมดแล้ว เหลือเจ้าทีวี โฟร์ เค นะฮะ Cloud Store อันนี้เป็นมงกุฎ มีดาบให้ด้วย ใช้มงกุฎซื้อดาบได้ด้วยเหรอ ดาบเป็น golden แล้วก็ฮีโร่นี่ไง ใช้ สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อยห้าสิบ skill ของเจ้าตัวนี้นะครับ เป็นการโจมตีเพิ่มจาก damage ของเราอีก หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ skill ที่สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีด้วยดาบพิเศษของเขานะครับ ซึ่งจะโจมตีในต้นของทุกๆ wave แล้วก็โจมตีศัตรูสองตัวที่เขาเลือกมานะฮะ ทำ damage สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี สูงสุดของศัตรูที่ทำ damage อ่ะอาจจะงงหน่อยๆ เดี๋ยวค่อยไปลองใช้ดู เก็บมงกุฎใช่ไหม เอ๊ะมันซื้อได้ไหม <laughs> มันต้องเก็บยากแน่เลย อ่ามงกุฎอยู่ตรงนี้ อ่าหมื่นหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบ Robux โอเค อ่ะลองสู้ดูก่อน วันหนึ่งอาทิตย์หนึ่งเก็บได้แค่สองหมื่นเองอะคือถ้าเกิดเก็บเองก็ต้องรออีกสามวันเพื่อเก็บใหม่อีกสองหมื่นให้ครบสี่หมื่นแล้วก็ต้องรออีกเพราะว่ามันสี่หมื่นไม่พอ ผมว่าคนขี้เกียจรอทำไมต้องรอด้วย ปลดล็อกเลยไม่ได้เหรอ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ อ๋อ เป็นอีเวนต์เดิม เหมือนเดิมเหมือนเดิมอันนี้ มามา มาเลย มาเลยมาเลยมาเลยเหล่า Skibidi ได้มงกุฎอ๋อ นี่ฮะ ทีละหนึ่งทีละหนึ่งครับ สู้ไป อ่า นี่ อันนี้คือร่างแรก ร่างเดิมที่เราเคยใช้ วิ่งได้แป๊บเดียวเอง แป๊บเดียวเนี่ย หมดแล้วฮะ โจมตีไม่ต่อเนื่องแต่ว่า damage แรง ตอนที่เขาเป็นไททัน เวลา cooldown นานมาก คือมันฟาร์มไม่ยากนะฮะ แต่ปัญหาคือความจุนี่แหละ ต้องรออาเกตเต็มแล้ว นี่ เขาก็ใช้พลัง เปิดทีวีให้ดู บอสมา บอสมา โอ้ นี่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 อืม อืม อ้าว เลือดหมดฮะ <laughs> อะไรกัน ถ้าดาบอันนี้คือ อ๋อ นี่คือพลัง สองพันหกร้อย เอง แต่ถ้าเกิดเปิดกาชาก็คือต้องสุ่ม บอกพลังไม่เยอะฮะดาบ ที่เราใช้อยู่เป็นหมื่นแล้วอะโอเค ห้าหมื่นมงกุฎ โฟร์ เค Titan ที วี Man นะฮะ ไม่ใช่อัปเกรดนะ เป็นรุ่น โฟร์ เค สี่หมื่นสี่พัน เรียบร้อย ผมว่าไปสู้ในด่านปกติดีกว่า ด่านนี้มันไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ แล้วก็มารับตัวฮีโร่ตรงนี้ เจ้า โฟร์ เค Titan ที วี Man ใส่มา บวกพลังป้องกันบวกพลังดาบด้วยนะฮะ แล้วก็ใส่ ornament ใส่ของอะไรดี Titan ที วี Man Sound Equipment นะฮะ เป็นลำโพงนะครับ ขยายเสียงของ ที วี Man นี่แหละ เป็นการเพิ่ม damage แล้วก็สามารถควบคุมศัตรูที่เขาโจมตีได้ด้วย อ่า นี่ นี่คือ โฟร์ เค <laughs> ลำโพงอยู่ไหนเมื่อกี้ อยู่ข้างหลังตรงนี้ อันนี้ยังตัวเล็ก เดี๋ยวต้องไปดูในด่านว่าเป็นยังไง ดาบเท่มาก เอาล่ะ เราเล่นไปถึงโซนไหนนะ ไม่ได้มาฟาร์มไม่ได้อะไรเลยนะฮะ มาเพื่อรีวิวอย่างเดียว เราเล่นถึงตรงนี้ Dark Castle ดาบของผมพลัง สองหมื่นแปดพัน นะครับ สองดาวแล้ว ทำการรวมเรียบร้อย สองดาว แต่ยังไม่ได้ re skill เรามาดูพลังของเจ้า Titan ที วี Man ในร่าง โฟร์ เค นี่ตัวใหญ่โอ้ นี่โจมตีสองตัวก่อนใช่ไหม เฮ้ย แล้วศัตรูล่ะ ศัตรูอยู่ไหน ศัตรูอยู่ไหนเดี๋ยวก่อน ผมว่า Roblox หนืดๆยังไงไม่รู้นะช่วงนี้ นี่ฮะ ตัวใหญ่ตลอดครับ ช่วยสู้ตลอดใช่ไหม อันนี้โจมตีสองครั้งก่อน ทุก wave แล้วก็สู้ไปเรื่อยๆ เออ โจมตีให้เรื่อยๆดีมาก คือบางตัวมาต้องรอ cooldown อะไรอย่างเงี้ย ไม่คุ้มเลย ช่วยโจมตีนี่แหละดีที่สุด อือฮึพลังดาบ โฟร์ เค ครั้งที่แล้วผมไปถึงห้องสุดท้ายแต่ว่าไม่ผ่าน เพราะว่าสู้ไม่ไหว เลือดยังไม่พอ damage ยังไม่แรงพอนะฮะ อันนี้มีผู้ช่วยมา มาช่วยสู้ นี่คือท่าโจมตีเขาใช้ดาบตี ไม่เปิดทีวีด้วยเหรอ เห็นบอกว่ามีสาม skill ทำไมโจมตีแค่แบบเดียว อืม สู้เองเลย สู้ไปเลย สู้ไปเลย สู้ไปเลยดีมาก damage เจ็ดหมื่นเลยนะ เจ็ดหมื่น <laughs> ตีแรงกว่าเราอีก ลากให้ไปสู้บอสดีกว่าอย่างงี้ เฮ้ย อย่าตามเรามา อย่าตามเรามา สู้บอสไป เออ สู้ไป สู้ไป ได้เป็นกระดิ่งด้วย อีเวนต์ อ๋อ มีแทรกอยู่เป็น snowman อยู่บนพื้นก็ว่าตัวอะไร เจ็ดหมื่นเลยฮะ damage คือทำ damage เยอะกว่าเรา หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น เจ็ดหมื่น แล้วก็สู้ให้ตลอดด้วย ดีมาก ดีมาก คุ้ม คุ้ม ตัวนี้คุ้ม เริ่ม เริ่ม damage เริ่มเยอะฮะ หมายถึงเราเนี่ย โดน damage เริ่มเยอะครับ เลือดเดี๋ยวจะไม่พอ ให้ <laughs> ไททันนี่แหละสู้ ความแรงระดับ โฟร์ เค สามารถ control ศัตรูได้ เออ ผมยังไม่เห็นเลย control ยังไง control ศัตรูได้ก็คือต้องไม่ตีเราใช่ไหม ยังไม่เห็นเลยอ่ะ ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยฮะ สองร้อยห้าสิบห้อง สู้รอบหนึ่งนานมาก อ๋อ เหมือนดาบลอยอยู่กลางอากาศสองอัน อันนั้นน่าจะเป็นการโจมตีครั้งแรกครั้งที่สองใช่ไหม ทุกครั้งที่เริ่ม wave ส่วนวิ่งตีเนี่ยก็คือปกติ สังเกตดูฮะ ตอนที่เปลี่ยนห้องปุ๊บจะมีดาบลอยอยู่สองอัน น่าจะคืออันนั้น เนี่ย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 ดาบสองอันจริงด้วยฮะ ดาบโจมตีก่อนแล้วก็ตัวเขาก็วิ่งตีปกติ ถือว่าใช้งานได้ดีมากเลยตัวนี้ ไม่มีแบบ cooldown ไม่ต้องรอ cooldown ไม่ต้องตัวเล็ก สู้ตลอด อืม เนี่ยผมเริ่มโดน damage เยอะฮะ นี่แค่ห้องสิบเก้านะ มีห้าสิบห้อง โอเค ครึ่งทางแล้วฮะ ห้องที่สิบห้า จะไปหมดไหม แต่ตอนนี้เริ่มเริ่มจะรับ damage มาเยอะขึ้นครับ เอช พี ผมจะพอหรือเปล่า สู้อะสู้ได้ แต่ เอช พี ห้ามหมดก่อน ต้องพยายามเลี้ยง เอช พี ไป เราทำ damage ก็จะได้เป็นการ cooldown ไปด้วยนะครับ เป็นการรีเลือดไปด้วย เป็น skill ของเจ้าตัวนี้ที่อยู่ข้างเราเนี่ยฮีโร่ คือศัตรูวิ่งมาโจมตีเราเพราะว่าเขาตีไททันไม่ได้ ต้องมาตีเราแทน เหมือนไททันไปเรียกงานให้เรา ถ้าเรียกมาทีละตัวโอเคอยู่นะ สู้ได้ เรียกมาเป็นกลุ่มตีไม่ไหว พามาทีละตัวพอไททัน อย่าพามาเยอะ ดีมากดีมาก ค่อยๆเคลียร์ไป เคลียร์ไปทีละตัวทีละตัว อ่า นั่นแหละ ตีสองครั้งฮะ ไททันตีสองครั้ง อืม เฮ้ย ดีมาก ดีมาก เราไม่ต้องสู้ เก่งมาก เก่งมาก โอ้ย ตัวนี้สามที เอาละฮะ เริ่มยากขึ้นครับตรงนี้ นักรบเป็นเกาะสีทองแล้วตอนนี้ โอ้ย อย่าลากมาสี่ตัวดิ ใจเย็นไททัน เดี๋ยวเลือดไม่พอ พี่ก็รีบจริง เออ นั่นแหละดีมาก ตีมาสองตัวเลย เออ นั่นแหละ เรียกงานมาเลย เออ โอเค อีกเจ็ดห้อง เออ อย่ามาลอง อย่ามากองกันตรงนี้ อย่ามากองกันตรงนี้ โอ้ย โอ้โห อุตส่าห์มาตั้งไกลแล้ว ไททัน ไททัน สู้เขา ไททัน เรามาได้ไกลมากแล้ว อีกสี่ห้องเท่านั้น อือฮึ รักษาระยะไว้ อย่าเรียกมาเยอะ อย่าเรียกมาเยอะ เหมือนเดิมกำลังดีอ่ะฮะ อืม โอเค ห้องสุดท้าย เอาละไททัน ข้างหน้าตรงนี้ นั่นแหละ ว่าแล้ว ต้องมาเป็นกลุ่ม มัน โอเค ผ่านผ่านผ่าน ทีละตัว ไททัน ทีละตัว ทีละตัว อย่าใจร้อน อย่าเป็นไททันใจร้อนนะฮะ ไททันต้องใจเย็น โอเค อืม มา ทีละตัวเหลืออีกสี่ตัว กับบอสอีกหนึ่ง ลูกน้องสี่บอสหนึ่ง อืม อือ skill จะมาทันไหมบอส รอ cooldown skill ด้วยไททัน โอ้โห แล้ว <laughs> นาย นายทำไมใจร้อนอย่างนี้ โอ้ยอุตส่าห์สู้เกือบจะผ่านอยู่แล้วเนี่ย เราแค่เข้ามาดูนะฮะว่าอัปเดตมีอะไรบ้างนะครับ ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะฮะ ก็เลยยังสู้ไม่ได้ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ